กวางพี่น้อง ดูกวางดูกวาง น้องไข่มุกเอาอาหารให้กวางนะคะ กวางน้อยๆ
ปิดประตูไว้ตัว
ไข่มุก ไข่มุกเอาอาหารให้กวางกินหรือยัง
ให้แล้ว
เอาไข่มุกไข่มุกมามาจับกวางถ่ายรูปเลยเร็วเอาเอาน้องตะวันน้อง
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย
ปากข้างมัน
ตะวัน
เออ
น้องตะวันเอาอาหารให้กวางแล้วนะน้องตะวันนะ
นี่เขาลูบหัวก็อยากลูบหัวนะ จะนอนก็เหยียบตีนหาย
<laughs> อยากขี่ไหมล่ะน้องตะวันอยากขี่ไหม
ไหว
<laughs>
แม่มันออกไปข้างนอกกับพ่อมันเล่นอยู่น้ำมันนี่ล่ะ เออนะไปลูบหัว
ว่าย่านเป็น <laughs> อ้าวกวางหน่อยแต่นี่
เอาไปให้มันไปอ่ะอ่ะนัดไปซื้อให้มันไปปล่อยไปเลย
จับกวางใส่แม่บายไปจากบาทนะ
ไปพาไปยืนคู่กันกับเมียเจ้า <laughs>